จังหวัดระนองนี่เป็นจังหวัดทางภาคใต้นะครับที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ และเกาะพะยามก็เป็นหนึ่งในเกาะที่น่าท่องเที่ยวมากๆเลยนะครับโดยจะต้องนั่งเรือจากฝั่งเมืองระนองไปที่เกาะพะยามนะครับ และสถานที่ท่องเที่ยวในเกาะพะยามก็กระจายตัวอยู่รอบเกาะเลยนะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมณ4สถานที่แห่งนี้นะครับตามไปรับชมไปผจญภัยด้วยกันครับ ม่วนหมานฟิล์ม เต็มใจนำเสนอ เที่ยวระนองผจญภัย 9 จุดเช็คอิน รอบเกาะพะยาม EP 1และการที่เราจะเดินทางไปที่เกาะพะยามนะครับก็มีเส้นทางอยู่2เส้นทางที่ต้องเดินทางไปนะครับโดยการนั่งเรือสปีดโบ๊ทกับนั่งเรือข้ามฟากขนาดใหญ่นะครับ แต่ในครั้งนี้ผมไปด้วยเรือสปีดโบ๊ทนะครับ เพื่อจะได้ทุ่นเวลานะครับจะมีระยะเวลาในการเดินทางประมาณ40นาทีนะครับ การเดินทางโดยเรือสปีดโบ๊ทนะครับค่อนข้างเร็วนะครับ40นาทีก็ถึงแล้วนะครับมาถึงที่ท่าเรือของเกาะพะยามนะครับ และนี่คือบรรยากาศของท่าเรือนะครับ ซึ่งคึกคักด้วยนักท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับ และการเดินทางบนเกาะนี้ขอแนะนำเลยว่าต้องใช้มอเตอร์ไซค์2ล้อแบบนี้นะครับจะสามารถไปได้ทุกซอกซอยในทั่วเกาะเลยนะครับ ซึ่งถนนก็อาจจะเป็นลูกรังบ้างกำลังก่อสร้างบ้างหรือบางทีขึ้นดอยขึ้นเนินนะครับขรุขระน่าดูเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการผจญภัยนะครับ ซึ่งเส้นทางรถมอเตอร์ไซค์ก็จะมีเต็มเกาะทั่วเกาะเลยนะครับ และนี่คือจุดแรกนะครับที่ผมจะพาทุกท่านไปนะครับก็คือบริเวณท่าเรือนะครับ ซึ่งจะมีท่าเรือถึง3ท่าเรือด้วยกันเลยนะครับ ไปดูด้วยกันครับว่าแตกต่างกันยังไงไปรับชมกันเลยครับ ท่าเรือแห่งแรกนะครับเป็นท่าเรือที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัดเกาะพะยามนะครับเป็นท่าเรือที่มีอุโบสถสร้างขึ้นนะครับและยื่นออกไปในทะเลนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะครับเราไปดูด้วยกันนะครับว่าน่าสนใจและงดงามแค่ไหนนะครับไปดูด้วยกันครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะเป็น ไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากเลย เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะก็คือเป็นอุโบสถนะครับ ที่อยู่ยื่นออกไปในทะเลเลยนะครับ เป็น ตัวอุโบสถ ที่ยื่นไปในทะเลเลย อุโบสถแห่งนี้นะครับเหมือนกับเป็นจุดรับแขกเลยครับจุดแรกที่นักท่องเที่ยวเมื่อเดินทางมาโดยเรือนะครับก็จะเห็นเป็นจุดแรกเลย เช้าวันสดใสที่เกาะพะยามนะครับ นี่มีดวงอาทิตย์ขึ้นด้วย มีแสงลำไรลำไรที่ทะเลด้วยนะครับ และที่กำลังจะไปนะครับก็คืออุโบสถที่อยู่ริมไม่ใช่ริมสิยื่นไปในทะเลเลยนะ สวยงามเลย เป็นอุโบสถนะครับ นี่เลย นี่ โอ้โห น้ำใส อ๋อ น้ำใสนะครับ โอ้มีนกเป็นระเบียบมากเลย ยืนเรียงรายกันเต็มเลยนะครับ อุโบสถที่ยื่นไปในทะเลของเกาะพะยาม เป็นที่ประดิษฐาน ของพระพุทธรูปนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่มีอะไร อ๋อก็ประมาณนี้ครับโล่งๆไม่มีอะไรนะครับ อืม นี่เลย ฮ่าฮ่านกอะไรน่ารักจังเอา ตัวนั้นกระโดดขาเดียวด้วย นี่ครับเกาะพยาม และอุโบสถนี่ ตรงนี้ก็มีศาลาอย่างดีเลยนะครับ แหมน่ามานอนกลางเต็นท์ ผูกเปลยวนตรงนี้จังเลย สบายเลยเพราะว่าวิวมันสวยมากเลยดูสิ วิวมันแบบโอ้โหพาโนรามาเลย เห็นสบาย และจากท่าเรือแรกนะครับของวัดเกาะพยามก็เป็นท่าเรือที่2นะครับที่ผมมาเยือน ก็คือท่าเรือนี้ครับ ก็สวยไม่แพ้กันครับ ไปเที่ยว2ท่าเรือแรกแล้วนะครับไปท่าเรือที่3กันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือของนักท่องเที่ยวนะครับที่เขาจะมา ขึ้นฟากท่าเรือตรงนี้นะครับมีเรือสปีดโบ๊ทจอดเพียบเลยนะครับ อันนี้กำลังรอนักท่องเที่ยวจะเดินทางกลับไปที่ฝั่งนะครับ ในเช้านี้ แล้วก็ นี่เลยครับสัญลักษณ์ของเกาะพะยามนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นกเงือกคู่นะครับที่ยืนบนผลเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับมีเยอะมากบนเกาะแห่งนี้นะครับ สามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำไว้แล้วครับ เกาะพะยามนี่เกาะพะยามกับนกเงือกนะครับ อันนี้เป็นเจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นของเกาะพะยามนะ ตอนนี้เราก็ไปท่องเที่ยวในจุดแรกแล้วนะครับ ก็คือท่าเรือเกาะพะยาม ซึ่งอยู่บริเวณอ่าวแม่ไม้นะครับ แล้วเราก็จะไปจุดที่2ด้วยกันนะครับ คืออ่าวมุกครับ ตามไปด้วยกันเลยครับ แต่ระหว่างเส้นทางที่จะไปอ่าวมุกนะครับ ก็เจอเส้นทางที่สวยมากเลยนะครับ วิวสวยงามเลยครับ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามคลอง อ่าวแม่ไม้นะครับ แล้วก็มี ป่าโกงกางด้วยนี่ไหลเข้าไป น้ำใสดี สวยดีนะครับ นี่เลย ติดทะเลด้วย แล้วก็มีรีสอร์ทอยู่ข้างหน้านะ แม่ ช่างสวยงามเหลือเกิน โอ้น้ำกำลังขึ้นนะครับน้ำใสซะด้วย พายคายักนี่สนุกเลยเนี่ย เป็นเวิ้งนะครับเวิ้งสวยงาม พายคายักนี่ลอยเลย เพราะว่ามันมีต้นไม้อยู่เป็นระยะระยะนะ โอ้ยสวยงามมากเลยครับ นี่ ว้าว ว้าว โอ้ โอ้โห ขอบคุณครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์ลัดเลาะนะครับตามเส้นทางถนนทั่วไปนะครับจนกระทั่งมาเจอทางป่านะครับ แล้วก็เจอป้ายนี้ครับอ่าวมุกนะครับซึ่งโทรมพอสมควรนะครับ และก็ดูลึกลับมากเลย อ่าวมุกนะครับนี่ไปทางนี้ ไปลองดู เส้นทาง adventure มากเลยครับ จนกระทั่งมาเจอทางแยก2ทางเนี่ยครับ และในที่สุดผมก็ลังเลใจจะไปทางตรงดีหรือว่าจะไปทางขวาดี แต่ก็ตัดสินใจขึ้นทางขวาครับ และในที่สุดก็มาเจอประตูนี่ครับ คือผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ของเกาะพะยามนะ มันมี2ทางแยก ทางแยกนี้ขึ้นดอยเฉยเลย ขึ้นมาบนยอดเขาเลยนะครับ นี่ มองเห็นจากยอดเขาเลย ก็จะไปอ่าวมุกซะหน่อย แต่ว่า มาที่ยอดเขาเฉยเลย แต่ก็มีรถจอดหลายคันนะ ไงต่อเนี่ย ข้างล่างน่าจะเป็นอ่าวมุกแต่ผมกลับมาขึ้นยอดดอยเฉยเลย ก็ต้องกลับไปที่ทางเดิมแหละ งง ก็นับได้ว่าผมมาถึงอ่าวมุกจนสำเร็จจนได้นะครับ แม้จะอยู่บนยอดดอยก็เถอะนะครับ จุดต่อไปที่เราจะไปนะครับ คืออ่าวคอกิ่วนะครับ ซึ่งเส้นทางนี่ค่อนข้างลำบากพอสมควรเลย แต่ระหว่างทางก็มีสิ่งที่น่าชื่นใจเลยนะครับ
เจออีกตัวแล้วเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์มาก็เจอ เห็นไหมครับ
ในที่สุดก็มาถึงอ่าวคอกิ่วจนได้นะครับ ค่อนข้างไกลพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงดีนะครับ ต้องจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะครับ และอ่าวคอกิ่วนี้ก็มีร้านอาหารด้วยนะครับ บรรยากาศดีครับวิวสวยเลยครับ พาโนรามามองเห็นวิวขนาดนี้เลยนะครับ แต่ว่าอ่าวจริงๆแล้วเนี่ยอ่าวคอกิ่วเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ ต้องเดินลงไปด้านล่างไปด้วยกันครับ ระหว่างทางที่ผมได้เดินลงไปที่อ่าวคอกิ่วนะครับ ก็มีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นนะครับ จนผมต้องหยุดชะงักยืนดูเลยนะครับ
เจออะไร มีการแอบมองด้วยนะครับ ยังไงอ่ะ เอ้า คือแบบว่ามีนกเงือกแทบทุกที่เลยนะ เยอะจริงๆ ที่นี่เกาะพะยามเขาถึงได้สัญลักษณ์ ที่ทางเข้า ท่าเรือครับ นกเงือก เจ๋งมาก นี่ผมกำลังจะลงไปที่อ่าวคอกิ่วนะครับ ด้านล่างได้ยินเสียงอยู่ จะเป็นยังไงนะครับ นี่ลงมาแล้ว อ่าวคอกิ่ว นี่เลยครับ นี่อ่าวคอกิ่วครับ เป็นอ่าวเล็กๆ เวิ้งเล็กๆ โอ้ อ่าวคอกิ่วนะครับ ก็เป็นหาดหิน แม่ตรงนี้ก็น่ากางเต็นท์เหมือนกันนะ นี่เลย มีหินแบบนี้ด้วย สวยงามเลย ว้าว น้ำใสเลยครับ โอ้โหส่วนตัวด้วย ดูดิ นี่ใสปิ๊ง
ผมได้เตะเที่ยวเล่นอยู่ที่อ่าวคอกิ่วแห่งนี้สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ จนกระทั่งได้เวลากลับแล้วระหว่างทางที่กลับก็เจอนกเงือกอีกแล้วครับ ที่นี่เกาะพะยามมีนกเงือกเยอะจริงๆครับเยอะจริงๆ
เจออีกตัวแล้ว แหม่ เผยโฉมซะใกล้ๆเลย
ในที่สุดผมก็พาทุกท่านไปเที่ยวอ่าวคอกิ่วด้วยกันนะครับแล้วเราไปอ่าวสุดท้ายเลยดีกว่าครับอ่าวใหญ่ครับผมไปกันเลยครับ
ที่ที่เรากำลังจะไปนะครับคืออ่าวใหญ่ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่ง น่าจะมาเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อ่าวใหญ่อ่าวใหญ่ โอ้ กว้างใหญ่จริงๆ สมกับเป็นอ่าวใหญ่ ใหญ่โตเหลือเกิน นะ
มีเวลาที่อ่าวใหญ่นี้ไม่มากครับ โชว์ได้แค่นี้ครับผม แต่ก็ถือว่าภารกิจนี้ก็สำเร็จจนได้นะครับ และโปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับว่า 5 แห่งสุดท้ายนี้จะเป็นอย่างไรน่าสนใจแค่ไหนโปรดติดตามนะครับ ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ